สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาทำการเรียนนะคะ แลบแห้งนะคะ ซึ่งในที่นี้นะคะในเทอมนี้เราก็จะเรียนแลบแห้งด้วยกันอยู่ 2 บทนะคะ บทแรกก็คือ UV Visible spectroscopy นะคะ กับอีกแลบหนึ่งก็คือจะเป็น potentiometry นะคะ โดยในที่นี้นะคะอาจารย์ซึ่งเป็นอาจารย์ใหม่นะคะ ชื่อกัลยาวัฒน์วังคะวงศ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อป้อนนะคะ จะมารับหน้าที่ในการสอน2แลบนี้นะคะ โดยข้างล่างนะคะจะเป็นตัวอีเมลของอาจารย์นะคะ นักศึกษาถ้ามีคำถามนะคะ หรือข้อสงสัยเกี่ยวกับปฏิบัติการนะคะ สามารถส่งอีเมลเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ค่ะวิชา Instrument นะคะ 2 รหัส 01403333 นะคะวันนี้เรามาเริ่มเรียนเทคนิค UV Visible spectroscopy กันก่อนนะคะ ค่ะเทคนิคนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะที่ใช้ในการหาปริมาณความเข้มข้นนะคะ ทั้งเชิงคุณภาพแล้วก็เชิงปริมาณนะคะของสารใดๆก็ตามที่มีสีหรือไม่มีสีนะคะ โดยสามารถเป็นสารออร์แกนิกหรือ inorganic นะคะ ซึ่งสามารถที่จะนำมาทำให้เกิดสารประกอบเชิงซ้อนนะคะ ในรูปฟอร์มที่สามารถใช้ในการตรวจวัดโดยการใช้รังสีโดยการใช้แสงช่วงคลื่น UV และ Visible นะคะ โดยก่อนอื่นนะคะเรามาดูกันก่อนเลยว่าเทคนิค spectroscopy คืออะไรนะคะ ก็คือเทคนิคนะคะที่ใช้ในการแยกตรวจสอบและการบันทึกพลังงานที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับนิวเคลียสอะตอมไอออนหรือโมเลกุลของสารนะคะ โดยในที่นี้นะคะสสารในธรรมชาตินะคะจะมีการดูดกลืนแสงในช่วงคลื่นที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ซึ่งจะทำให้วัตถุแต่ละชนิดเนี่ยมีสีที่แตกต่างกันออกไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะแสงจากธรรมชาตินะคะก็คือแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ ซึ่งในที่นี้จะเป็นลักษณะที่เป็นแสงขาวนะคะ เมื่อนำมาทำการแยกนะคะ โดยการหักเหผ่านปริซึมนะคะ พบว่าจะได้แสงสเปกตรัมนะคะที่มี 7 สีด้วยกันนะคะ ก็คือสีรุ้งม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงนะคะ ค่ะ โดยสารแต่ละชนิดนะคะก็จะมีสีที่แตกต่างกันนะคะ อันเนื่องมาจากนะคะสารแต่ละชนิดนะคะ มีการดูดกลืนแสงในช่วงความยาวคลื่นที่แตกต่างกันค่ะ โดยการดูดกลืนแสงในช่วงความยาวคลื่นที่แตกต่างกันนี้นะคะ เราก็จะนำประโยชน์ตรงนี้นะคะ มาใช้ในการวิเคราะห์โดยเทคนิค UV vis spectroscopy นะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเกิดว่าสารใดนะคะมีหรือวัตถุใดนะคะ มีการดูดกลืนแสงในช่วงแสงสีแดงนะคะ แล้วสะท้อนแสงออกมาเป็นแสงสีเขียวนะคะ ดังนั้นเนี่ยแสงที่สะท้อนออกมานะคะ จะสะท้อนเข้าสู่ดวงตาของเรานะคะ แล้วก็รับรู้แล้วก็เห็นวัตถุนั้นนะคะ เป็นวัตถุสีเขียวนะคะ แต่การดูดกลืนแสงเนี่ยจะดูดกลืนแสงในช่วงความยาวคลื่นที่เป็นความยาวคลื่นของแสงสีแดงนั่นเองนะคะซึ่งในที่นี้นะคะเราจะสามารถดูได้จากวงล้อสีนะคะ โดยที่วงล้อสีเนี่ยจะเป็นตัวบอกนะคะว่าถ้าสารหรือวัตถุใดก็ตามนะคะมีการดูดกลืนแสงในช่วงใดนะคะ แสงหรือสีของวัตถุนั้นนะคะ ก็คือจะเป็นสีในฝั่งตรงข้ามนั่นเองค่ะ โดยเทคนิคนี้นะคะ เราจะใช้แสงในช่วงความยาวคลื่นของ UV นะคะ แล้วก็ Visible นะคะ ซึ่งเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ โดยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในที่นี้นะคะ เราจะใช้เฉพาะแสง UV Visible นะคะ ในการตรวจวิเคราะห์นะคะ ในเทคนิค UV Vis Spectroscopy นะคะ แล้วก็ Visible นะคะ ค่ะ ซึ่งความยาวคลื่นนะคะของแสง UV Visible นะคะ จะอยู่ในช่วงประมาณความยาวคลื่นระหว่าง 190 ถึง 800 นาโนเมตรนะคะ โดยเทคนิคนี้นะคะจะสามารถตรวจวิเคราะห์ได้ทั้งสารอินทรีย์นะคะ สารประกอบเชิงซ้อน สารอนินทรีย์ที่มีสีและไม่มีสีค่ะ โดยก่อนอื่นนะคะ เรามาดูหลักการของเทคนิค UV Vis Spectroscopy กันก่อนนะคะ ซึ่งเทคนิคนี้นะคะก็จะอาศัยการดูดกลืนแสงนะคะที่ผ่านเข้ามาที่มีค่าเฉพาะนะคะ ซึ่งจะสอดคล้องนะคะกับพลังงานที่ทำให้อิเล็กตรอนเกิดการเปลี่ยนแปลงระดับพลังงานนะคะ หรือ Electronic Transition นั่นเองนะคะ โดยการดูดกลืนพลังงานของแสง UV หรือ Visible นะคะของแต่ละโมเลกุลนะคะจะมีความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับชนิดของพันธะที่เป็นองค์ประกอบในโมเลกุลนั้นๆนะคะ โดยปัจจัยที่มีผลต่อการดูดกลืนแสงนะคะ ก็จะมีด้วยกันอยู่ 2 ปัจจัยหลักๆนะคะ โดยปัจจัยแรกนะคะก็คือจะเป็นการที่สารอินทรีย์นะคะ ซึ่งโดยปกติเนี่ยส่วนมากก็คือจะเป็นสารที่ไม่มีสีนะคะ แต่เมื่อไรก็ตามนะคะ ถ้าเกิดสารอินทรีย์นั้นนะคะ ประกอบไปด้วยหมู่ที่เรียกว่าหมู่โครโมฟอร์นะคะ ซึ่งจะมีลักษณะที่ส่วนใหญ่จะประกอบไปด้วยอะตอมที่มีพันธะคู่นะคะ ซึ่งถ้าเกิดโมเลกุลนั้นนะคะ มีอะตอมชนิดมีหมู่โครโมฟอร์อยู่นะคะ ก็จะทำให้โครงสร้างนั้นเนี่ยเป็นสารอินทรีย์ที่สามารถดูดกลืนแสงได้ในช่วง visible แล้วก็เป็นสารที่มีสีนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ องค์ประกอบของหมู่โครโมฟอร์ก็คือจะประกอบไปด้วยพันธะที่ไม่อิ่มตัว เช่น C double bond O C double bond C N double bond N นะคะ หรือ NO2 เป็นต้นนะคะ ส่วนปัจจัยที่2นะก็คือจะเกี่ยวข้องกับหมู่ฟังก์ชันออกโซโครมนะคะ ซึ่งจะเป็นหมู่ที่ไม่มีการดูดกลืนสีไม่มีการดูดกลืนแสงนะคะ แต่จะส่งเสริมอิทธิพลของหมู่โครโมฟอร์นะคะ อย่างเช่นหมู่ OH นะคะ หมู่ NH2 หรือหมู่คลอไรด์เป็นต้นนะคะ โดยการเปลี่ยนแปลงนะคะ สเปกตรัมของการดูดกลืนเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับสองปัจจัยที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ โดยที่การเกิดการมีหมู่โครโมฟอร์นะคะในองค์ประกอบนะคะของโมเลกุลนะคะ ถ้าเกิดหมู่โครโมฟอร์นั้นเนี่ยส่งผลทำให้เกิดการ conjugate กันเองนะคะภายในโมเลกุลนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ วงเบนซีนนะคะ ซึ่งมีการ conjugate กันนะคะ ค่ะการเกิด conjugate ในลักษณะนี้ของวงเบนซีนนะคะ ก็จะทำให้เกิดการเลื่อนอของแถบการดูดกลืนแสงนะคะ ไปในด้านความยาวคลื่นที่มากขึ้นนะคะ หรือเกิดการ shift ไปในด้านที่เป็น lambda max ที่มี lambda เพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ หรือว่าเรียกว่า red shift นั่นเองนะคะ โดยในที่นี้นะคะการเกิดโมเลกุลของเบนซีนนะคะที่มีการ conjugate และทำให้เกิด red shift เกิดขึ้นนะคะ เนื่องมาจากนะคะการ delocalize นะคะของอิเล็กตรอนนะคะทำให้จำนวนของอิเล็กตรอนนะคะในการเกิด electronic transition นะคะมีปริมาณมากขึ้นและสามารถเกิดได้ง่ายขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยค่าการ absorption นะคะจึงสามารถเกิดได้ง่ายขึ้น และทำให้ lambda max ของการ absorption นะคะมีทิศทางที่เลื่อนไปในทางที่เป็นความยาวคลื่นที่มีค่าสูงขึ้นนะคะ หรือใช้พลังงานลดลงนั่นเองค่ะ โดยอีกปัจจัยหนึ่งนะคะที่ส่งผลนะคะต่อค่าการดูดกลืนแสงนะคะก็คือจะเป็นหมู่ออกโซโซมนะคะ ซึ่งจะมีผลต่อการดูดกลืนแสงของหมู่โครโมฟอร์นะคะ ซึ่งอาจจะทำให้นะคะเกิด การเปลี่ยนแปลงการดูดกลืนแสงได้อยู่ใน 4 ลักษณะด้วยกันนะคะ โดยแบบแรกนะคะ bathochromic นะคะหรือ red shift นะคะเป็นปรากฏการณ์ที่ หมู่ออกโซโซมนั้นนะคะจะมีผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสเปกตรัมการดูดกลืนแสง เลื่อนไปในทิศทางที่มีความยาวคลื่นมากขึ้น หรือ lambda max เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ แบบที่2นะคะจะเป็น hypsochromic นะคะหรือว่าเป็น blue shift นะคะจะเป็นปรากฏการณ์ที่จะทำให้สเปกตรัมการดูดกลืนแสง เลื่อนไปทางความยาวคลื่นลดลง หรือ lambda max ลดลงนั่นเองค่ะ ส่วนแบบที่ 3 นะคะจะเป็น hyperchromic shift นะคะจะเป็นปรากฏการณ์ที่การดูดกลืนแสงของสสารเพิ่มขึ้นนะคะ หรือ epsilon max เนี่ยมีค่าเพิ่มขึ้น ค่าการดูดกลืนแสงเนี่ยมีค่าสูงขึ้นนะคะ ส่วนแบบที่ 4 นะคะจะเป็น hypochromic shift นะคะ เป็นปรากฏการณ์ที่การดูดกลืนแสงของสารนะคะ มีค่าลดลงหรือ lambda max ขอโทษค่ะ epsilon max เนี่ยลดลงค่ะ ถัดไปนะคะเราจะมาดูนะคะกฎของ Beer-Lambert Law กันบ้างนะคะ โดย ตั้งเริ่มต้นนะคะก็คือกฎของเบียร์นะคะหรือ Beer Law เนี่ยได้กล่าวไว้ว่านะคะอัตราการลดลงของความเข้มแสงนะคะที่ถูกดูดกลืนนะคะจะเป็นสัดส่วนโดยตรงกับความเข้มข้นของสารค่ะ ส่วนกฎของแลมเบิร์ตนะคะได้กล่าวไว้ว่าแสงที่มีคลื่นเดียวผ่านตัวกลางเนื้อเดียวนะคะ สัดส่วนของสารที่ถูกดูดกลืนไม่ขึ้นอยู่กับความเข้มแสงนะคะ แต่จะขึ้นอยู่กับความหนาของตัวกลาง ดังนั้นตัวกลางชนิดเดียวกันที่มีความหนาเท่ากัน จะดูดกลืนแสงได้เท่ากันนะคะ โดยสรุปแล้วนะคะ เมื่อนำกฎของเบียร์และกฎของแลมเบิร์ตนะคะ มารวมกันเป็นกฎของเบียร์แลมเบิร์ตนะคะ จะพบว่านะคะก็คือความเข้มของแสงที่ถูกดูดกลืนไปนะคะ จะขึ้นอยู่กับความเข้มข้นนะคะ และนะคะความหนาของสารละลายตัวกลางค่ะ จาก กฎข้างต้นของเบียร์แลมเบิร์ต law นะคะทำให้เราสามารถเขียนความสัมพันธ์ได้นะคะ ก็คือจะเป็น absorbance นะคะจะเท่ากับ epsilon นะคะ ก็คือค่าประสิทธิภาพของสารนะคะในการดูดกลืนแสงที่ความยาวคลื่นใดคลื่นหนึ่งนั่นเองนะคะ B ก็คือความหนาของตัวกลางนะคะ ในที่นี้ของเราก็คือจะเป็นความกว้างของเซลล์หรือ cuvette ที่ใช้ในการวัดนะคะ ส่วน C นะคะก็จะเป็นค่าความเข้มข้นของสารนั้นที่บรรจุอยู่ใน cuvette นะคะ จากภาพนะคะเราจะเห็นได้ว่าถ้าให้แสงตั้งต้นที่เรา ฉายให้กับ ตัว cuvette ของเรานะคะเป็น P0 นะคะ เราจะพบว่าแสงที่ถูก transmit ออกมานะคะ หรือถูกส่งผ่านออกมาเนี่ยก็คือจะมี ค่าเท่ากับ PT นะคะ ส่วนแสงที่ไม่ถูก transmit หรือส่งผ่านออกมานะคะ บางส่วนอาจจะเกิดการสะท้อนกลับนะคะ หรืออาจจะเกิดการหักเหไปในบางส่วนนะคะ โดยค่า T หรือ transmittance ตรงนี้นะคะ ที่ พิจารณาควบคู่ไปกับค่า absorbance นะคะ จะมีค่าเท่ากับ P ส่วน P0 นะคะ และค่า absorbance นะคะจะเท่ากับ log 1 ส่วน T นะคะ หรืออาจจะเขียนได้ว่า absorbance เท่ากับลบ log T นะคะ โดยที่ถ้า เขียนจัดรูปใหม่นะคะ ก็จะเป็น absorbance เท่ากับ log P ส่วน P0 นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะเรามาดูองค์ประกอบของเครื่อง UV Vis Spectrophotometer กันบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะก็คือแหล่งกำเนิดแสงนะคะ ในช่วงความยาวคลื่นที่เหมาะสมของแสง UV และก็แสง Visible นะคะ โดยปกตินะคะจะใช้หลอดทังสเตนหรือฮาโลเจนนะคะสำหรับช่วง Visible และหลอดดิวเทเรียมหรือหลอดซีนอนสำหรับช่วง UV นะคะ หลังจากนั้นนะคะแสงจะถูกส่งผ่านมานะคะ ให้ถูกคัดกรองนะคะ ให้มีความยาวคลื่นจำเพาะนะคะ ในค่าความยาวคลื่นใดความยาวคลื่นหนึ่งนะคะ โดยใช้ monochromatic นะคะ ซึ่งจะเป็นตัวที่ทำหน้าที่แยกลำแสงที่มีความยาวคลื่นต่อเนื่องนะคะ ที่ถูกส่งผ่านมาจากแหล่งกำเนิดแสง ให้เป็นลำแสงของแสงความยาวคลื่นเดี่ยวหรือแสงเอกลงนะคะ หลังจากนั้นแสงเอกลงนะคะจะถูกส่งเข้าไปที่ช่องใส่ตัวอย่างนะคะ ก็คือจะ เป็นหลอดบรรจุตัวอย่างที่เรียกว่า cuvette นั่นเองนะคะ ซึ่ง จะถูกทำมาจากวัสดุหลากหลายชนิดด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้วพลาสติกหรือควอตซ์นะคะ แต่ในกรณีที่ถ้าเราต้องการวัดแสง การดูดกลืนคลื่นแสงนะคะ ในช่วงแสง UV นะคะ เราจะต้องใช้วัสดุที่ทำ cuvette ที่ทำจากควอตซ์นะคะ เนื่องจากว่าไม่ดูดกลืนแสงในช่วง UV นะคะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อแสงผ่านตัว cuvette นะคะที่บรรจุสารตัวอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ จะถูกส่งต่อไปที่ส่วนของ detector นะคะ ซึ่งจะเป็นส่วนที่ทำการตรวจสอบแสงที่เหลือจากการดูดกลืนแสงของสารตัวอย่างนะคะ และแปลงพลังงานของแสงส่วนนั้นให้เป็นพลังงานไฟฟ้านะคะ โดยที่ตัวอย่าง detector นะคะจะได้แก่ซิลิโคน photodiode นะคะ หรือ photomultiplier tube detector นะคะ หลังจากนั้นแสงจะถูกนำไป ประมวลผลนะคะ ในส่วนของการประมวลผลแล้วก็แสดงผลออกมาในรูปของสเปกตรัมนะคะ ประเภทของเครื่อง UV Vis Spectrophotometer นะคะ ก็จะมีด้วยกันอยู่ 2 ประเภทด้วยกันนะคะ แบบที่ 1 คือ Single Beam Spectrophotometer นะคะ หรือเครื่อง UV Vis แบบลำแสงคลื่นเดี่ยวนะคะ ลำแสงเดี่ยวนะคะ ก็คือ เมื่อนะคะแสงที่มาจาก Light Source นะคะ ถูกส่งผ่านมายัง Monochromator นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยแสงที่ได้จาก monochromator ซึ่งเป็นแสงเอกรงค์เนี่ยนะคะ จะถูกส่งผ่านไปยัง cuvette นะคะ ที่บรรจุสารตัวอย่างอยู่นะคะ โดยที่แสงทั้งหมดนะคะจะถูกส่งผ่านไปยัง cuvette นั้นเลยนะคะ เพื่อตรงเข้าไปให้สารภายใน cuvette นะคะ เกิดการ absorb แสงหรือดูดกลืนแสงนะคะ ก่อนที่จะนำค่า transmittance เนี่ย เข้าสู่ ตัว detector ต่อไปนะคะ ซึ่งใน การใช้เครื่อง UV Vis Spectrophotometer แบบนี้เนี่ย จะต้องทำการวัด blank ก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ค่อยวัดสารตัวอย่าง ต่อไปนะคะ ส่วนแบบที่ 2 นะคะ จะเป็นแบบ Double Beam Spectrophotometer หรือลำแสงคู่นะคะ โดยจะเริ่มจาก Light Source เช่นเดียวกันนะคะ ผ่านไปยัง Monochromator นะคะ หลังจากนั้นนะคะ แสงจะถูกแยกออกเป็น 2 ทิศทางด้วยกันนะคะ ก็คือ ลำแสงหนึ่งนะคะ ซึ่งมีความยาวคลื่นเท่ากันนะคะ จะถูกส่งผ่านไปที่ reference นะคะ หรือว่าเซลล์อ้างอิงนะคะ ส่วนอีกลำแสงหนึ่งนะคะ จะถูกส่งผ่านไปที่ sample นะคะ เซลล์ sample นะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็น reference นะคะ หลังจากนั้นนะคะจะถูกส่งไปที่ detector นะคะ โดยที่ แสงที่ถูกส่งผ่านไปที่เซลล์อ้างอิงหรือ reference นะคะ จะถูกใช้ในการหักลบนะคะ ออกจาก ค่า absorbance ของ sample ทุกครั้งนะคะ เพื่อลดผลหรือตัดผลของ blank นะคะ หรือ solvent ที่ใช้นะคะในการเตรียมสารตัวอย่างนะคะ ทุกๆ ครั้งในการวิเคราะห์นะคะ ซึ่งแบบ Double Beam Spectrophotometer นะคะ จะให้ค่า absorbance ที่เสถียรกว่านะคะ เนื่องจากมีค่าการดูดกลืนแสง จากสารอ้างอิงนะคะ เทียบและหักลบในทุกครั้งของการวิเคราะห์ค่ะ ข้อควรระวังนะคะในการวิเคราะห์ด้วยเทคนิค UV Vis Spectrophotometer นะคะ ในการใช้เครื่องนี้นะคะก็คือ เพื่อต้องการให้เครื่องให้ผลการวิเคราะห์เนี่ยมีความแม่นยำแล้วก็ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะในการตรวจวิเคราะห์เชิงปริมาณและคุณภาพนะคะ ดังนั้นในการเตรียมสารตัวอย่างทุกครั้งนะคะ จะต้องเตรียมให้เหมาะสม ซึ่งจะต้องให้ได้สารตัวอย่างที่มีลักษณะเป็นสารละลายใสไม่ขุ่นหรือมีสิ่งเจือปนมานะคะ ถ้าเกิดว่าอย่างเช่นบางคนนะคะใช้ UV vis ในโปรเจกต์นะคะ ซึ่งบางทีอาจจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา แล้วนำสารละลายที่ได้จากตัวเร่งปฏิกิริยาเนี่ยมาตรวจสอบด้วยเทคนิคนี้นะคะ จะต้องทำการกรองตัวเร่งปฏิกิริยา ซึ่งอาจจะเป็นของแข็งออกก่อนให้หมดนะคะ ให้ได้เป็นสารตัวอย่างที่มีลักษณะเป็นสารละลายใสไม่มีสิ่งอื่นเจือปนมานะคะ เพื่อให้ผลการวิเคราะห์เนี่ยถูกต้องและก็แม่นยำนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าหากมีสิ่งเจือปนมานะคะ ก็จะทำให้การแอบสอบแสงเนี่ยเกิดการหักเหแสงหรือสะท้อนแสงออกไปได้นะคะ ดังนั้นค่าที่ตรวจวัดจากค่า transmittance ที่ออกมาเนี่ยจะมีค่าคลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริงนะคะ อันดับที่2นะคะก็คือจะต้องทำการอุ่นเครื่องโดยการเปิด UV lamp ไว้ในเวลาที่เพียงพอนะคะ ตามคำแนะนำของการใช้เครื่องมือในแต่ละรุ่นหรือแต่ละยี่ห้อนะคะ 3นะคะก็คือการใช้คิวเวตนะคะที่สะอาดแล้วก็ควรล้างทำความสะอาดคิวเวตด้วยตัวทำละลายที่ใช้ในการเตรียมสารทุกครั้งนะคะ แล้วก็หักลบค่าการดูดกลืนแสงของตัวทำละลายเสมอนะคะ 4นะคะก็คือการวัดสารละลายที่มีความเข้มข้นต่ำๆก่อนนะคะ แล้วค่อยไปวัดสารละลายที่มีความเข้มข้นสูงๆขึ้นนะคะ เพื่อลดโอกาสในการ เจือปนนะคะของสารที่มีความเข้มข้นสูงๆนะคะ กับสารที่มีความเข้มข้นต่ำๆค่ะ 5นะคะ ป้องกันไม่ให้เกิดฟองอากาศภายในคิวเวตนะคะ ขณะเทสารลงในคิวเวตเนื่องจากจะส่งผลต่อการหักเหของแสงนะคะ 6นะคะ หากสารละลายเป็นสารที่แช่เย็นนะคะ ควรตั้งทิ้งไว้ให้อยู่ในอุณหภูมิห้องก่อนการวิเคราะห์ เพื่อลดการเกิดไอน้ำเกาะที่บริเวณข้างคิวเวตนะคะ ซึ่งจะส่งผลต่อการดูดกลืนแสงนะคะ 7นะคะ ระวังอย่าให้สารหกเข้าตัวเครื่องนะคะ เพราะจะทำให้เครื่องเนี่ยมีปัญหานะคะได้ค่ะ และถ้าสารนั้นยิ่งเป็นสารอันตรายนะคะ ก็จะเป็นการกัดกร่อนแล้วก็ทำลายตัวเครื่องด้วยนะคะ สุดท้ายนะคะก็คือหลังการใช้งานนะคะ ควรถอดปลั๊กแล้วก็ใช้ผ้าคลุมเครื่องเพื่อป้องกันฝุ่นค่ะ อันดับถัดไปนะคะ เรามาดูในส่วนของการทดลองกันบ้างนะคะ ที่เราจะทำนะคะ แต่ในครั้งนี้ก็คือนักศึกษาจะไม่ได้ทำจริงนะคะ แต่นักศึกษาจะต้องนำผลการทดลองนะคะ ที่อาจารย์จะให้นะคะในอาทิตย์หน้านะคะ ไปใช้ในการเขียน Direction Lab นะคะ แล้วก็การคำนวณต่างๆ ให้เหมือนกับการที่เราเข้ามา ปฏิบัติ การทดลองเองเลยนะคะ โดยถ้าจาก Direction Lab นะคะ นักศึกษาก็ต้องเขียนกระบวนการวิธีการทดลองตามปกติเลยนะคะ โดยวิธีการทดลองนะคะก็จะมีดังนี้นะคะ ก็คืออันดับแรกนะคะ เราจะทำการชั่งนะคะโครเมียมไนเตรตมานะคะ โดยการเตรียมเป็น stock solution ที่มีความเข้มข้น 0.05 โมลาร์นะคะ ปริมาตร 100 ml ก่อนนะคะ โดยเราก็จะคำนวณนะคะว่าถ้าเราต้องการสารที่มีความเข้มข้น 0.05 โมลาร์นะคะ ในปริมาตร 100 ml นะคะ เราจะต้องชั่งสารมากี่กรัมนะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะชั่งสารมาจำนวนเท่ากับที่เราคำนวณได้เลยนะคะ โดยวิธีการก็คือชั่งสารโครเมียมไนเตรตมาตามปริมาณที่เราคำนวณได้นะคะ หลังจากนั้นละลายให้เป็นสารเนื้อเดียวกันนะคะ โดยใช้น้ำกลั่น หลังจากนั้นเสร็จเมื่อละลายให้เป็นเนื้อเดียวกันเสร็จนะคะนำสารละลายที่เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ มาปรับปริมาตรนะคะในขวด volumetric flask นะคะ ขนาด 100 ml นะคะ ด้วยน้ำกลั่นนะคะ เราจะ pipette นะคะไอตัว 0.05 โมลาร์ stock solution ของโครเมียมไนเตรตนะคะ มา 10 ml นะคะ ใส่ใน volumetric flask ขนาด 25 ml นะคะ แล้วก็ปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่นนะคะ ก่อนนำไปวิเคราะห์นะคะ โดยใช้เทคนิคการสแกน lambda นะคะ โดยสแกนตั้งแต่ที่ความยาวคลื่น 375 ถึง 625 นาโนเมตรนะคะ เพื่อหาจุดที่เป็นความยาวคลื่นนะคะ ที่ให้ค่าการดูดกลืนแสงที่สูงที่สุดนะคะ หลังจากนั้นก็จะเตรียมสารตัวอื่นนะคะ ที่ความเข้มข้นต่างๆนะคะ เพื่อที่จะทำ calibration curve นะคะ โดยเราก็จะเตรียมที่ 0.01 โมลาร์ 0.02 โมลาร์นะคะ แล้วก็ 0.03 โมลาร์ และ 0.04 โมลาร์นะคะ โดยการ pipette 0.05 โมลาร์ stock solution นะคะ มา 5 10 15 แล้วก็ 20 ml นะคะ โดยที่ไอตัว 10 นี้เราใช้ในการสแกนหา lambda max ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาตัวอื่นนะคะมาทำแบบเดียวกันนะคะ โดยการ fix lambda นะคะที่ lambda max นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็นำค่า absorbance นะคะที่ได้นะคะไปทำการพลอตกราฟนะคะกับความเข้มข้นของสารโครเมียมไนเตรตนะคะ โดยสร้างมาเป็น standard curve ขึ้นมานะคะ เช่นเดียวกันนะคะกับโคบอลต์ไนเตรตนะคะ ซึ่งเราก็จะทำการคำนวณหานะคะจำนวนกรัมที่ต้องการชั่งนะคะ โดยที่เราต้องการเตรียม 0.1880 โมลาร์นะคะ พบว่าจำนวนกรัมที่ต้องการชั่งคือเท่ากับ 5.4716 ค่ะ หลังจากชั่งสารมาแล้วนะคะ เราก็นำมาละลายนะคะ เพื่อให้เป็นสารเดียวกันนะคะในน้ำกลั่นนะคะ หลังจากนั้นเสร็จเราก็ปรับปริมาตรให้เป็น 100 ml นะคะ เพื่อให้ได้เป็น stock solution นะคะของโคบอลต์ไนเตรตนะคะ 0.1880 โมลาร์นะคะ หลังจากนั้นนะคะนำสารจาก Stock Solution นะคะมา 10 ml นะคะ เพื่อมาปรับปริมาตรใน 25 ml ของ Volumetric Flask นะคะ โดยที่ 10 ml ตรงนี้เนี่ยจะตรงกับความเข้มข้นของ 0.075 โมลาร์นะคะ ของในตัว Standard Curve นะคะ ที่เราจะทำในขั้นถัดไปนะคะ โดยนำตัวนี้เนี่ยที่ 0.0752 โมลาร์นะคะ มาทำการวัดนะคะ โดยการสแกน lambda นะคะ จาก lambda ที่เท่าเดิมนะคะ ก็คือ 375 ถึง 625 นาโนเมตรค่ะ เพื่อหาความยาวคลื่นที่ให้การ absorb ที่สูงที่สุดนะคะ หลังจากนั้นนะคะนำสารจาก Stock Solution นะคะ มาเตรียมนะคะ เพื่อให้ได้ความเข้มข้นต่างๆนะคะ ดังแสดงใน Direction Lab นะคะ หลังจากนั้นนำมาสร้าง Standard Calibration Curve นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือสร้างเป็นกราฟนะคะ แยกนะคะ กับตัวโคบอลต์ตะกี้นะกับตัวโครเมียมตะกี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเป็นตัวอย่าง unknown บ้างนะคะ เมื่อเราได้นะคะ standard curve นะคะของแต่ละสารมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของโคบอลต์หรือโครเมียมก็ตามนะคะเราก็จะคำนวณหาค่า slope มานะคะ โดยที่ค่า slope ก็คือจะเป็นค่า k นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเขียนเป็นสมการนะคะค่า absorption นะคะ ตามสมการของ Beer-Lambert Law นะคะ ของสารผสมนะคะโอเค หลังจากนั้นเสร็จนะคะ เราก็จะนำตัวอย่างสารอันนอนนะคะ ไปวัดค่าการดูดกลืนแสงที่ความยาวคลื่น max นะคะของทั้งโครเมียมแล้วก็โคบอลต์นะคะ 2 ตัวเลยนะคะ โดยถ้าเกิดว่านะคะตัว standard ตัวสารตัวอย่างตัวนั้นนะคะ ก็คือมีค่าการ absorb นะคะ ไม่อยู่ในช่วงของ calibration curve นะคะ เราก็จะนำสาร unknown ตัวนั้นเนี่ยไปเจือจางก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยนำมาวัดค่าการดูดกลืนแสงอีกครั้งค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างของผลการทดลองนะคะ ก็คือจะเพื่อที่จะแสดงว่านักศึกษาจะต้องทำผลการทดลองในลักษณะไหนบ้างนะคะใน report นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็อันดับแรกนะคะก็คือเราจะทำการสร้างนะคะ calibration curve นะคะของโครเมียมนะคะ โดยที่ตัวโครเมียมนะคะ เราก็จะทำการวัดนะคะที่ความเข้มข้นต่างๆนะคะ ซึ่งก็จะเป็นไปตามตัว ใน direction lab นะคะ ก็คือเป็นความเข้มข้นที่เรานำเอามาทำ calibration curve นั่นเองนะคะ โดยจะทำการวัดที่ 410 นาโนเมตรนะคะ แล้วก็ 515 นาโนเมตรนะคะ ซึ่งเป็น lambda max นะคะของสารโคบอลต์นะคะ แล้วก็โครเมียมนะคะ โดยที่อันดับแรกนะคะ นักศึกษาต้องพอตกราฟสแกนด้วยนะคะ ก็คือเป็นตัวสแกนของโคบอลต์อันนึงนะคะ แล้วก็โครเมียมอันนึงนะคะ ก็คือจะเป็นกราฟ absorbance นะคะ กับ wavelength นะคะ ทั้งคู่เลยนะคะ ก็คือของโคบอลต์แล้วก็โครเมียมอย่างละ 1 อันนะคะ ก็คือจะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้ อีกอันหนึ่งก็แบบนี้นะคะ โดยที่ตัวหนึ่งเนี่ยก็คือพอได้มาแล้วนะคะ ค่าการ absorb เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 410 ตัวหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของโคบอลต์หรือโครเมียมก็ตามสมมติให้เป็นของโครเมียมนะคะ อีกอันเป็นของโคบอลต์นะคะ พอได้มาแล้วเนี่ยเราก็จะทำการ fix wavelength ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นค่า absorbance ของการ fix wavelength นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักศึกษาทำก็คือ 1 นะคะตัวกราฟของการสแกน lambda นะคะ 2 นะคะก็คือ ตารางที่โชว์ค่า calibration curve นะคะ 3 นะคะก็คือเป็นตัวกราฟ calibration curve นะคะตัวนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการวาดขึ้นมานะคะ เป็นที่ lambda 515 นะคะ กับที่ lambda อันนี้เป็นของโครเมียมนะคะ ที่ lambda 515 กับอีกอันนึงเป็นของที่ lambda 410 นะคะ โอเค ส่วนอีกอันนึงนะคะก็คือจะเป็นตัว calibration curve นะคะ ของโคบอลต์นะคะตะกี้เป็นของโครเมียมนะคะ อย่างที่ 4 ที่ต้องทำก็คือ calibration curve ของโคบอลต์นะคะ ก็คือวาดในลักษณะเดียวกันเลยนะคะ ก็คืออันนี้เป็นของที่ lambda 515 อันนี้เป็นของที่ lambda 410 นะคะ หลังจากวาด calibration curve ของทั้ง 2 สารตัวอย่างทั้งโคบอลต์แล้วก็โครเมียมเสร็จนะคะทำการหาค่า slope นะคะ เพื่อเป็นค่า k นะคะ โดยที่ค่า slope นะคะก็สามารถหาได้จากการพลอตกราฟนะคะในโปรแกรม Excel นะคะ แล้วก็ดูค่า slope ด้านหน้าได้เลยนะคะ หลังจากที่ได้ค่า slope มาเสร็จนะคะ เราก็จะมาทำการเขียนสมการนะคะตามกฎของ Beer-Lambert Law นะคะ ของสารผสมระหว่างโครเมียมกับโคบอลต์นะคะที่ lambda 1นะคะ ก็คือ lambda 410 นะคะ กับที่ lambda 515 นะคะ อันนี้ก็คือเป็นอย่างที่ 5 นะคะ ที่นักศึกษาต้องทำนะคะ แล้วก็พอได้สมการมาเสร็จนะคะทำการแทนค่าต่างๆ ลงไปในสมการนะคะโดยค่า absorbance ที่ได้นะคะ ก็คือจะเป็นค่า absorbance ของ unknown นะคะ ตรงนี้นะคะ แทนค่าลงไปนะคะ เพื่อที่จะทำการ หาความเข้มข้นของอันโนนของสารแต่ละชนิดนะคะในสารผสมนะคะ หลังจากนั้นนะคะแก้สมการมานะคะก็จะได้นะคะเป็นความเข้มข้นของโคบอลต์นะคะแล้วก็นำไปแทนค่าหาความเข้มข้นของโครเมียมได้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าในกรณีที่มีการเจือจางสารนะคะเราก็จะต้องคูณกลับเข้าไปด้วยนะคะในกรณีที่ถ้าเกิดว่าสารตัวนั้นมีความเข้มข้นหรือค่า absorbance เนี่ยไม่ได้อยู่ใน calibration curve นะคะก็จะต้องมีการเจือจางพอเจือจางเสร็จก็คูณกลับเข้าไปด้วยนะคะเพื่อหาความเข้มข้นที่แท้จริงนะคะ หลังจากนั้นให้นักศึกษารายงานความเข้มข้นที่แท้จริงออกมาในหน่วยโมลาร์นะคะเป็นอย่างที่ 6 นะคะที่ต้องทำหลังจากนั้นเสร็จนะคะให้หานะคะเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนนะคะหรือเปอร์เซ็นต์ error นั่นเองนะคะ เปอร์เซ็นต์ error นะคะก็คือเทียบกับ ความเข้มข้นที่เรา หาได้จริงนะคะจากการทดลองก็คือเป็นตัวนี้นะคะ กับความเข้มข้นที่แท้จริงนะคะความเข้มข้นที่แท้จริง จากการชั่งสารนะคะ นำมาหาเป็นเปอร์เซ็นต์ error ออกมาทั้งของโคบอลต์แล้วก็ของโครเมียมแล้วก็ของโคบอลต์ด้วยนะคะ โอเคค่ะอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะคะก็คือ เป็น report ที่นักศึกษาต้องส่งนะคะถ้าเกิดนักศึกษามีข้อสงสัยนะคะเกี่ยวกับตัว report นะคะหรือเกี่ยวกับตัววิธีการใช้เครื่องมือก็ตามนะคะสามารถส่งคำถามเข้ามาสอบถามได้นะคะตามอีเมลที่ให้ไว้นะคะได้เลยนะคะอาจารย์ชื่อกัลยาวัฒน์วังคะวงศ์นะคะชื่ออาจารย์ป้อนค่ะ ขอบคุณนักศึกษาทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ